สวัสดีปีใหม่นะครับผม ปีใหม่มาก็ได้งานใหม่เข้าเลยนะครับ หนึ่งจุดเก้า นะครับ กระจกฝั่งซ้ายไม่ขึ้นนะครับ ไปเที่ยวกลับมากระจกฝั่งซ้ายไม่ขึ้น เออไม่ลงนะครับ ไม่ใช่ไม่ขึ้น เดี๋ยวจะลองมาพิสูจน์ดูเนาะ นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ไม่ทำงานครับเนี่ยเหมือนเดิม เดี๋ยวเราจะมาลองหาอาการมันดูนะครับ แกะเรียบร้อย เออ เดี๋ยวลองแกะดูนะครับ เดี๋ยวเราลองไปแกะดูกันเนาะ ว่าจะแก้ไขได้ไหม เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าจะทำได้หรือเปล่านะครับ กดไม่ลงนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับ ใช้พลาสติกดูซิว่าจะแกะได้หรือเปล่านะครับ ถ้าเอามีดกลัวมันเป็นรอยนะครับ เสียบเข้าไปตรงนี้เลย ดันดันมา แกะยากนิดหนึ่งนะครับพลาสติกมัน โอ้แรงไป เกือบมาก โอ้ย นะครับ มันจะมีเดือยอยู่ตรงนี้นะครับ ใช้พลาสติก ถ้าเป็นของมีคมอย่างอื่นนี่น่า น่าจะโดนไปแล้ว เสร็จแล้วก็ เขามีเดือยให้ถอดอยู่เนาะ ตรงนี้นะครับ ไม่เคยถอดนะครับเนี่ย ออกมาแล้วครับ มันจะมีอยู่ห้ารูนะครับ เดี๋ยวเราจะลองพิสูจน์ดูนะครับ สิ่งที่เตรียมไว้ มีสายไฟอยู่สองเส้น เราจะเอามาแหย่ดูนะครับ ต้องออนไว้ด้วยนะครับ ต้องเปิดเครื่องไว้ด้วยนะ เอา เอาลงในสามกับห้านะครับ แย่เข้าไป มันจะมีรูอยู่นะครับ มองเห็นไหมครับ สาม สามกับห้านะครับ ว่าประตูผมจะลงไหมครับ อ่า ตอนนี้เปิดออนแล้วนะครับ ถ้ามอเตอร์ไม่เสียต้องลงนะครับ ดู ดู ดูกระจกไปด้วยนะครับ เห็นเนาะ นี่คือกระจก ผมจะลองเสียบ เอ่อ แล้วทีนี้ก็ สองกับสี่นะครับ ดูนะครับ อ่า ได้ผลนะครับ มอเตอร์ไม่เสียนะครับ แล้วทีนี้ผมจะลองเอาประตูขึ้นนะครับ ประตูขึ้นก็ สองกับสามครับ รอบขึ้นนะครับ สองกับสาม แล้วก็ เอ่อ สี่กับห้านะครับ ดูว่าประตูมันจะขึ้นไหมครับ รูมันเล็กนะครับ นิดนึง ถ้าเผื่อพี่ๆน้องๆคนไหนเจอปัญหานะครับ ลองดูนะครับ อ่า เห็นไหมครับ ประตูขึ้นนะครับ แสดงว่ามอเตอร์ไม่เสียนะครับ ฝั่งนี้ แล้วทีนี้เราจะไปดูฝั่งนู้นกันนะครับ ว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรนะครับ มันน่าจะอาจประมาณ อันนี้คือผมเดาเอานะครับ บางทีมันอาจจะกดพร้อมกันนะครับ อาจจะเกิด เกิดการช็อต เวลากด เดี๋ยวเราเอากลับที่เดิมก่อนนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยไปดูฝั่งนู้นนะครับ ปิดไว้ก่อน นี่นะครับ พอมาฝั่งนี้นะครับเนี่ย ประตูไม่ลงนะครับ พอเรามาฝั่งนี้ประตู ประตูฝั่งนู้นไม่ลงนะครับ แต่ แต่ตัวนี้ลงนะครับ ตัวนี้ฝั่ง ฝั่งคนขับนะครับเนี่ย อันนี้ฝั่งคนขับนะครับ แต่พอเรากดฝั่งนู้นไม่ลงนะครับ แต่ตะกี้เราเช็คแล้วเนาะ เดี๋ยวตอน ตอนนี้จะลอง ลองเช็คฝั่งนี้ดูนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวแกะก่อนนะครับ ฝั่งนี้ก็แกะวิธีเดิมนะครับ อาจจะยากนิดหนึ่งครับ พลาสติกผมมัน ผมใช้พลาสติกนี่ครับ เดี๋ยวเราจะมาถอดดูกันนะครับ ลูดไปเรื่อยๆนะครับ ง้างๆนิดหนึ่งก็ได้นะครับ แต่อย่าแรงเหมือนตะกี้ พลาสติกไม่พอ มันไม่พอที่จะง้างครับ อืมได้แล้วได้แล้ว นี่นะครับ อันนี้ข้างในของของตัวนี้นะครับ ผมจะลองถอดออกมาดูนะครับ ลองถ้าใครเจอปัญหาก็ลองดูนะครับ แต่นี่ยังยังยังไม่สำเร็จนะครับ เดี๋ยว ผมต้องแกะพวกนี้ดูก่อน ถอดยากไม่เคยถอดนะ มันไม่รู้จังหวะมัน มันมีเดือยอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย มีเดือยอยู่ อะไรก็ได้ครับ ดันนิดนึง ใช้แหนบแล้วกันนะครับ ขยับมันนิดหนึ่งนะครับ อ่า ออกมาได้แล้วนะครับ อันนี้ผมจะลองลองแกะแกะดูตรงนี้นะครับ อันนี้ถอดออกมาแล้ว น่าน่าจะเป็นฝั่งนี้หรือเปล่านะครับ เราก็จิ้มจิ้มตามนี้นะครับ วิธีแกะ เดี๋ยวผมแกะดูให้แล้วมันเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยนี่ทีหลังเนาะไม่งั้นคลิปมันจะยาวไปนะครับ นี่นะครับแกะออกมาได้แล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาไล่ดูนะครับปุ่มปุ่มนี้นะครับ ตัวตัวนี้นะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวลองแกะออกมาดูนะครับ หาวิธีแกะนะครับ ปุ่มปุ่มนี้จะเป็นปุ่มฝั่งซ้ายนะครับ ผมขอตัดคลิปนะครับ นี่นะครับผมแกะออกมาแล้วนะครับ ตัวตัวตัวบนนี่ ไม่เป็นอะไรนะครับในตัวบนนะ เห็นไหมครับมองเห็นไหมครับ อันนี้ใส่แสงแดดส่องให้ดูเนาะ ตัวบนนี่ดูขาวสะอาดนะครับแต่ตัวล่างนะครับ ตัวตัวที่ติดกับแผงนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ มันเหมือนมีรอยไหม้เหมือนไม่สะอาดนะครับเนี่ยตรงนี้ตรงนี้ครับ จะดูยากนิดนึงเนาะ มองเห็นหรือเปล่า ที่เลื่อนนี่คือคือตัวนี้นะครับเนี่ยตัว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 ที่อยู่ข้างบนนะครับที่เลื่อนไปเลื่อนมา แต่ทีนี้ พอพอดูตัวข้างล่างเนี่ยเหมือนเหมือนเป็นรอยไหม้ครับ เหมือนมัน ไม่สะอาดพอหรือยังไงนะครับ ดูท่าทางแล้วเอาออกยากเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะแรงลองลอง ลองแกะออกมาดูนะครับมันได้ผลยังไงแล้ว เดี๋ยวค่อยบอกอีกทีนะครับลองดูนะครับมือใหม่ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับนะครับ แถวล่างนะครับ ตัวเนี้ย มันดำนะครับ มันเหมือนเป็นรอยไหม้เนาะ ถอดยากจะลองถอดดูนะครับไม่เคยถอดว่าจะถอดได้หรือเปล่านะครับ ขอเบรกคลิปไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยบอกทีหลังนะครับ สรุปคือช็อตนะครับของผมนะ นะครับ ควันเขม่าเต็มเลยครับ มันไปแตะกับตัวนู้นแล้วมัน นะครับตัวตัวข้างล่างนะครับ มองเห็นไหมครับ นี่เนี่ยตัวนี้ครับ เห็นไหมครับสีดำๆเนี่ย ไหม้ไหม้จนไอ้ตัวนี้นะครับมันน่าจะกดพร้อมกันนะครับ สรุปก็คือไหม้นะครับผมจะลองทำความสะอาดดูแล้วลองเอากลับเข้าไปใหม่นะครับ ตัวตัวนี้ครับมันไปติดกันเลยมันมันไม่ยกนะครับ ตัวนี้ถ้าจะว่าไปมันก็น่าจะเป็นสวิตช์เนาะ เป็นตัวตัวแตะสวิตช์แล้วทีนี้มันมันติดกันเลยครับ มันเวลาเรากดแล้วมันมันไม่ยกตามนะครับนี่เห็นไหมครับ สีสีดำๆนะครับตรงนี้หัวหัวตัวเนี้ย นี่ครับมันจะมีไอ้นี่อยู่ อีกตัวหนึ่งนี่มันไม่ติดนะครับตัวนี้ตัวตัวตัวข้างนอกนี่เป็นเป็นฝั่งของคนขับอันนี้ฝั่งผู้โดยสาร เดี๋ยวผมลองทำความสะอาดดูนะครับ มันอาร์คมันติดกันนะครับ ได้ผลอย่างไรเดี๋ยวจะมาบอกนะครับ เดี๋ยวทำความสะอาดก่อน เดี๋ยวลองทำความสะอาดนะครับ ใช้แปรงเก่านะครับ นี่ผมเอาไอ้นี่เขี่ยเขี่ยก่อนแล้วนะครับ ที่มันติดกันเนาะ มันยากมากนะครับ มันเล็ก ตรงพลาสติก มันน่าจะมีแผลอยู่ ดูเขม่าเต็มเลยครับ มันสกปรก มันมันไม่สกปรกธรรมดา มันติดกันเลยนะครับเนี่ย ถ้าได้ผลก็พี่ๆน้องๆก็ลองทำดูนะครับ ไปหาช่างก็ พอสมควรแล้วครับ นี่ครับ ตัวนี้มันติดนะครับ ตัวนี้ เวลาเรากดแล้วมัน ไม่ทำงานนะครับ แต่ยากมากนะครับ ทำได้ครับ เดี๋ยวประกอบได้ผลยังไงเดี๋ยว จะไอ้นี่ต่อนะครับ แล้วมันทำยากครับ คลิปมันยาวนะครับ ทำความสะอาดยังไม่เสร็จนะ เขม่าเต็มเลยนะครับ เดี๋ยวก็ตัดคลิปเป็นช่วงๆนะครับ มือใหม่เนาะ ลองดูนะครับ หยุดคลิปไว้ก่อนแป๊บนึง หลังหลังจากทำความสะอาดเสร็จนะครับ เดี๋ยวลองประกอบดูนะครับ เดี๋ยวเอาขึ้นที่เดิมนะครับ ว่าจะใช้ได้ผลหรือเปล่านะครับ เราก็เสียบเข้ารูเดิมนะครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองพิสูจน์ไปพร้อมๆกันนะครับ ดูกระจกฝั่งนู้นนะครับ กระจกฝั่งนู้นนะครับ ว่าจะขึ้นได้ลงได้ไหมครับ อ่าผมจะกดฝั่งนี้ก่อนนะครับ เนี่ยตัวเนี้ย อันนี้ฝั่งฝั่งคนขับนะครับ โอเคนะครับ ฝั่งคนขับนะครับ ขึ้นลงตามปกตินะครับ ลองลองดูฝั่งผู้โดยสารนะครับ หลังจากเราทำความสะอาดเสร็จนะครับ ไม่ได้ผลครับ ผมไม่ได้ผล แต่มอเตอร์ไม่เสียนะครับ ไม่ขึ้นไม่ลงครับ ฝั่งนี้ทำงานนะครับ ของผมไม่ได้ผลนะครับ น่าจะได้เปลี่ยนหรือเปล่านะครับ แต่ฝั่งคนขับโอเคนะครับ เดี๋ยวลองอีกทีหนึ่งครับ โอเคนะครับ หลังจากทำความสะอาดลองดูนะครับ ตะกี้นี้ไม่ขึ้นไม่ลงเนาะ เดี๋ยวผมจะกดฝั่งนู้นก่อนนะครับ ว่าจะใช้ได้หรือเปล่านะครับ เพิ่งประกอบเข้าไป ลองลองดูนะครับ สังเกตกระจกด้านนู้นนะครับ อ่าโอเคลงลงได้นะครับ <laughs> ลงได้แต่เอา เอาขึ้นไม่ได้นะครับ อ่า ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองไปกดฝั่งนู้นดูนะครับ เช็คฝั่งนี้ดูนะครับ อ่าโอเคขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ มองเห็นไหมครับ ดูมือนะครับ นี่ครับ ฝั่งฝั่งนี้ขึ้นลงได้นะครับ แต่ฝั่งนู้นได้ข้างเดียวนะครับ ลงอย่างเดียวฝั่งคนขับ ไม่แน่ใจว่า ตัวไหนเสียนะครับ ถ้าเอาลงเนี่ยเอาลงได้นะครับ นะครับ เอาขึ้นไม่ได้ครับฝั่งคนขับ มองเห็นไหมครับ ถ้าเอาลงเนี่ยเอาลงได้แต่แต่ฝั่งซ้ายนี่ได้ทั้งขึ้นทั้งลงนะครับ ฝั่งนี้ เอาเป็นว่าเบื้องต้นก็แล้วกันนะครับ ก็ทำได้ แต่ไม่แน่ใจนะครับกับปุ่มปุ่มอันนี้ ก็ทำความสะอาดหมดแล้วนะครับ ยังไงก็ แบบนี้ก็ลำบาก เวลาไปคนเดียวนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวลองแก้ไขต่อไป